ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และ สาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ก็ขอสวัสดียามค่ำคืนอีกเช่นเคยครับ ฟังเสียงของธรรมชาตินะครับ เสียงจิ้งหรีดร้อง เสียงแมลงต่างๆ แมลงกลางคืนนะ แล้วก็ พามาชมความสวยงามตามธรรมชาติของ ไม้กระถาง ไม้ตระกูลอโกลนีมาครับผม ตัวนี้ก็คือ สองชื่อที่ เป็นชื่อทางการตลาดนะครับ ชื่อที่เป็นมงคลนามมากๆเลยครับ ขอบอกเลย ได้ฟังชื่อครั้งแรกก็รู้สึกว่าอ่า ของต้องมีครับงานนี้ก็เลย ไปได้มาจากการแบ่งปันนะฮะ ดีใจมากๆนะ คือตอนแรกยังไม่รู้จักชื่อเขานะครับ ก็เห็นดูใบแปลกสวยคล้ายๆกับ เป็นรอยเส้นที่เกิดจากการขีด แบบนี้ครับ ลักษณะที่เด่นชัดของเขาแบบนี้ พอนานๆไปแล้วอยู่ในร่มก็ ใบก็จะเขียวประมาณนี้ พื้นใบจะเป็นสีเขียวนะ ปลายใบแหลมนะครับ ก็ได้รับความนิยม แล้วก็ชอบในความเป็นมงคลนามของเขานะครับ ก็คือ ต้นโพธิ์มงคลหรือ ขันหมากราชานะครับ แค่ชื่อก็ ชวนให้เราอยากจะสะสมแล้วนะครับสำหรับอโกลนีมา ขันหมากราชานะครับผมนี่ก็ ปลูกเลี้ยงประมาณห้าเดือนนะครับ ก็เป็นกระถางที่สองแต่สังเกตว่าตรงนี้ กำลังแตกหน่อแตก แตกหลอดใบใบใหม่ขึ้นมาเยอะเลยนะฮะ นะฮะเต็มกระถางแน่นอนนะ อันนี้เป็นกระถางแม่นะครับที่ ได้รับการแบ่งปันนะจากร้านซักรีด แบ่งปันมา อันนี้คนไทยมีน้ำใจนะ ไม่ต้องซื้อขาย ชื่นชอบก็แบ่งปันอันนี้อันนี้นี่คือนิยามของคนที่รักการปลูกต้นไม้ รักในธรรมชาติ รักในความเป็นไม้ที่เป็นไม้ประดับสวยงามนะ สิ่งที่ตามมาคือความเป็นมงคลตามความเชื่อส่วนบุคคลครับสำหรับ ขันหมากราชานะครับในตระกูลอโกลนีมาอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ น่าสนใจมากนะครับผม การขยายพันธุ์นะครับผมก็ตรงนี้ผมที่ผ่านมาผมได้ทดลอง แยกกอนะครับแยกกอยังไม่เคยใช้วิธีการ ตัด ตัด ลำต้นนะใช้วิธีการแยกกอถ้าแตกหน่อมาอย่างนี้ผมก็ จะแยกออกดูนะครับ ช่วงแรกต้องบอกเลยว่าผมตื่นเต้นกับการแยกขยายมากกลัวเขาไม่รอดนะเนื่องจาก ยังเป็นมือใหม่ เรื่องดินเรื่องอะไรก็ยังไม่ได้ศึกษาละเอียดนะ ตอนนี้ก็พอจะจับทางได้แล้วว่าเขา เป็นพืชที่มีความ ต้องการระดับไหนนะสำหรับดินปลูการให้น้ำนะครับดินปลูก็เป็นดินร่วน ระบายน้ำได้ดีนะครับขอเน้นตรงนี้ ชื้นแต่ไม่แฉะนะรดน้ำ สองถึงสามวันครั้งก็ได้นะครับพืชชนิดนี้ชอบอยู่ในร่มรำไรนะครับขอบอกเลย ปุ๋ยที่ใช้บำรุงก็เป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยละลายช้านะครับเหมือนกับ อะโกลนีมาทั่วๆไปเหมือนกัน เก็บในร่มรำไรนะครับให้ปุ๋ยคอก ก็ สองถึงสาม เดือนครั้งนะครับหรือว่าปุ๋ยละลายช้าก็ได้ครับผม ดูแลกันประมาณนี้ครับ อันนี้ผมก็ใช้วิธีการ เร่งจุลินทรีย์เร่งรากเขาในการใช้ การหมัก จุลินทรีย์สูตรนมนะฮะนมจืด ใช้สูตรนี้ก็รู้สึกว่าได้ผลเลยนะ แตกเยอะมากเลยกระถางนี้ ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพันไม้ที่อยากนำเสนอสำหรับ ท่านที่ชื่นชอบอโกลนีมา ท่านที่ชื่นชอบไม้ฟอกอากาศท่านที่ชื่นชอบไม้กระถางโชว์ใบสวยๆแบบนี้แนะนำเลยครับสำหรับ ต้นโพธิ์มงคลหรือ ขันหมากราชาครับผม สวยงามครับ ขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับผม โชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ